สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ BankBankChannel วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคในการปล้น สิ่งแรกก็ไปดูย้อนหลังก่อน อันนี้ผมไปปล้นมาได้200,000นะ ดู โอ้โห ปล้นอย่างนี้ยังไงก็รวยอะ เทคนิคในการปล้นเราต้องดูตรงนี้ครับ ถ้านี่มันเกินอย่างเงี้ยแปลว่าแม่งมันมีเงินอยู่ข้างนอกหมด ในกล่องไม่มีเลยไม่เก็บ เราแค่ตีข้างนอกเราก็ได้ตังค์แล้วครับ ง่ายคูณ2รับตังค์หมดเลยทีเดียว เหลือทิ้งไว้ให้มันไม่กี่บาทโอ้โหดู แค่นี้ครับไม่มีอะไรแล้ว ได้ทั้งตังค์ได้ทั้งน้ำมันสีม่วงๆอ่ะ รวยเลยทีเดียว มันเป็นเทคนิคง่ายๆครับ แค่ดูแค่ข้างนอกอ่ะ ไม่มีอะไรมาก มันไม่มีอะไรแล้วล่ะ ก็อย่าลืมนะครับ โปรโมทแชร์เหมือนเดิม พักรบพบรักอะครับ ก็จอยมาครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม